มันเพิ่มมาอีกได้มาอีก สิบปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอันนี้สิบปีที่เหลืออยู่อันนี้สิบปีที่เพิ่มขึ้น นะอันนี้ที่เพิ่มขึ้นณจุดตรงนี้นะฮะ สิบปีช่วงนี้คือยังคงเหลืออยู่แต่ณจุดตรงนี้เขาประมาณการใหม่ ว่ามันไม่ได้เหลือแค่สิบปีตรงนี้เท่านั้นนะมันยังเหลืออีกสิบปีด้วยสรุปแล้วณจุดตรงนี้มันเหลืออีกยี่สิบปีไม่ใช่เหลือสิบปีตอนตามตอนแรกที่คาดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะฮะ ถามว่าค่าเสื่อมราคาสิ้นปีที่สิบเอ็ดเท่าไหร่หมายความว่าพอถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยคุณมีการประมาณการใหม่เกิดขึ้น เมื่อคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณต้องหาราคาตามบัญชีณวันที่คุณเปลี่ยน แล้วค่อยคิดราคาค่าเสื่อมราคาใหม่ตามเงื่อนไขใหม่ ดังนั้นณตอนนี้หาราคาบัญชีเลยฮะ ราคาบัญชีณสิ้นปี ที่สิบณจุดที่เปลี่ยนฮะก็เอาราคาทุนตั้ง ราคาทุนก็คือ หกแสน หักค่าเสื่อมราคาสะสม หักค่าเสื่อมสะสมเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าค่าเสื่อมราคาสะสมที่ผ่านไปสิบปีมันเท่าไหร่วิธีการก็คือคุณก็ต้องรู้เลยฮะว่าตกปีละเท่าไหร่ฮะ ปีละเท่าใด ในเงื่อนไขเดิม มันก็คือการเอา หกแสน ราคาทุน ตามวิธีเส้นตรงก็ต้องเอาราคาทุนลบราคาซากก็คือ ห้าหมื่น หารอายุที่เขาประมาณการไว้ตั้งแต่แรกก็คือเขาคิดว่ามันมีอายุยี่สิบปี ก็หารยี่สิบ ก็เป็น ห้าแสนห้าหมื่น หารยี่สิบนะฮะ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อปี ดังนั้นต้องการสิบปีตรงนี้นะฮะค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยสิบปีใช่ไหมฮะ เราก็เอา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คูณสิบได้กับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวนี้ฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เอามาลบกันเป็นราคาตามบัญชีณ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ เอา หกแสน ลบ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะจะเหลือเท่ากับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน สามแสนสองหมื่นห้าพัน ตัวนี้คือราคาใหม่แล้ว คราวนี้เขาถามถามเขาถามว่าหลังจาก เปลี่ยนแล้วมันจะมีอายุเหลืออีก ยี่สิบปีเนี่ยนับจากตรงนี้ถามว่าค่าเสื่อมราคาปีที่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นปีที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มันเท่ากันทุกปี นะฮะเขาจะถามปีที่สิบสองหรือปีที่สิบเอ็ดมันก็เท่ากันทุกปีอยู่แล้วนะฮะเพราะมันเป็นวิธีเส้นตรงดังนั้น เราจะมาคำนวณค่าเสื่อมราคาใหม่ทำยังไงฮะเราก็เอา สามแสนสองหมื่นห้าพัน ซึ่งเป็นราคาตามบัญชีณจุดที่เปลี่ยนแปลง หารเงื่อนไขใหม่เงื่อนไขใหม่บอกว่าไงบ้างฮะ เงื่อนไขใหม่บอกว่า ราคาซากเท่าเดิม มีอายุเหลืออยู่ยี่สิบปีเมื่อราคาซากเท่าเดิมก็ลบราคาซากเดิมที่เคยคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกห้าหมื่น แล้วหารเงื่อนไขใหม่ก็คืออายุมันเหลือเท่าไหร่ฮะณจุดนี้ณจุดนี้มันเหลือยี่สิบปีก็หารยี่สิบ เอา สามแสนสองหมื่นห้าพัน สามแสนสองหมื่นห้าพัน ลบ ห้าหมื่น หารยี่สิบจะได้กับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ต่อปี ปีที่สิบเอ็ดก็ค่าเสื่อมราคาปีละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีที่สิบสองก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีที่สิบสามก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีที่ยี่สิบ ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ ดังนั้นถามปีที่สิบเอ็ดก็ตอบเลยฮะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งในช้อยมีเลยนะฮะ ข้อนี้คนจดโจทย์มาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยแต่จำชื่อไม่ได้นะฮะว่าใครเป็นคนจดนะฮะ ก็มีในช้อยเลยนะฮะ ข้อขอไข่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเอง ต่อไปข้อเก้าฮะ ข้อเก้า เป็นเรื่องของสินทรัพย์ถาวรเช่นกันนะฮะ ข้อเก้าบอกว่าไปซื้อเครื่องจักรมาราคาทุน สามแสน ราคาซาก สามหมื่น อายุ สิบ ปีใช้งานมา ห้า ปี มูลค่าซากเปลี่ยนใหม่คือ ห้าพัน ค่าเสื่อมราคาปีที่หกเท่าไหร่ ข้อนี้จุดที่เปลี่ยนแปลงก็คือราคาซากเปลี่ยนแปลงนะฮะ ไม่ว่าราคาซากจะเปลี่ยน ไม่ว่าอายุจะเปลี่ยน ไม่ว่าวิธีการคิดค่าเสื่อมราคาจะเปลี่ยน ในทางบัญชีเราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงประมาณการให้ปรับทันทีนะครับ ไม่ใช่ปรับย้อนหลัง ไม่ได้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายนะฮะ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงประมาณการ ดังนั้นข้อนี้ เราต้อง เริ่มตั้งแต่สินทรัพย์นั้นมีอายุ สิบ ปี ใช้งานไป ห้า ปี แล้วบอกว่าราคาซากเปลี่ยน คือสินทรัพย์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบใช่ไหมฮะ พอมาถึงปีที่ห้าเนี่ยบอกว่าราคาซาก เปลี่ยน เมื่อราคาซากเปลี่ยนเราต้องคิดค่าเสื่อมราคากันใหม่ด้วยเงื่อนไขใหม่ ดังนั้นณจุดนี้ก็คำนวณเลยฮะ ราคาบัญชีณสิ้นปี ที่ห้า ราคาบัญชีก็คือการเอาราคาทุน ลบค่าเสื่อมสะสม ซึ่งผ่านมาห้าปี ราคาทุนสำหรับโจทย์ข้อนี้คือ สามแสน ค่าเสื่อมสะสม ห้า ปี เราต้องรู้ก่อนว่าปีเราเท่าไหร่ เราก็ไปคิดค่าเสื่อมราคากันนะฮะ ราคาทุนมันคือ สามแสน ณ ตอนแรกเลยเนี่ย มาคำนวณค่าเสื่อมราคากันก่อน ราคาซากมันคือ สามหมื่น เงื่อนไขเดิม ณ ตอนแรก อายุตอนแรกที่คาดว่าก็คือ สิบ ปี ก็คือการเอา สองแสนเจ็ด หารสิบ สองแสนเจ็ด หารสิบ ได้เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อปี ดังนั้นต้องการซาก ห้า ปี ผ่านมา ห้า ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เอา สองหมื่นเจ็ด คูณ ห้า ครับ เอา สองหมื่นเจ็ดพัน คูณห้าได้กับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เนี่ยแหละฮะค่าเสื่อมสะสมห้าปี หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน แล้วเราก็จะได้ราคาตามบัญชีนะสิ้นปีที่ห้าก็เอา สามแสนลบ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน จะเหลือเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตัวนี้คือราคาตามบัญชีณตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาซากมันใหม่นะสิ้นปีที่ห้าเปลี่ยนแปลงราคาซากแล้วเราก็เอาราคานี้ไปคำนวณค่าเสื่อมราคาในปีที่หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบที่เหลือ นะฮะคิดค่าเสื่อมราคาปีละเท่าไหร่เราก็เอาราคานี้มาเป็นราคาคำนวณค่าเสื่อมราคา หนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์ ลบราคาซากที่เปลี่ยนใหม่ ราคาซากบอกว่าราคาใหม่มันคือ ห้าพัน ส่วนอื่นๆไม่ได้บอกมาแปลว่ายังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ราคาซากเท่านั้นนะฮะ แล้วก็หารอายุที่เหลือเขาไม่ได้บอกมาว่าอายุมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอายุที่เหลือมันก็คือกี่ปีฮะเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็คือห้าปีหารห้า เอาแสนหกหมื่นห้าพันลบห้าพันหารห้า จะได้กับ สามพันสองร้อย บาทต่อปี นี่คือคำตอบฮะ ถามว่าค่าเสื่อมราคา ปีที่หกเท่าไหร่ปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดปีที่เก้าปีที่สิบเท่ากันฮะปีละ สามพันสองร้อย บาทดังนั้นตอบ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อไปข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดนี่เป็นคำถามแบบไม่ต้องคำนวณนะฮะซึ่งโดยปกติผมก็สอนอยู่แล้วในเรื่องของการ เปรียบเทียบมันไม่สอนไม่ได้เลยสำหรับเรื่องนี้ สอนทุกๆครั้งที่มีการติวนะฮะ โจทย์ข้อสิบเอ็ดถามว่าการบันทึกบัญชีสินค้าแบบสิ้นงวดกับแบบต่อเนื่องต่างกันยังไง สิ้นงวด แบบต่อเนื่อง ผมก็อธิบายอยู่หลายๆรอบนะฮะ แบบสิ้นงวดกับแบบต่อเนื่องต่างกันอยู่สามจุด จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม สามจุด แบบสิ้นงวดเนี่ย นะฮะเวลาลงซื้อก็ลงซื้อ เวลามีค่าขนส่งเข้าก็ลงค่าส่งเข้า เวลามีส่งคืนก็ลงส่งคืนเวลามีส่วนลดรับ ก็ลงส่วนลดรับทั้งหมดนี้เราเรียกว่าชื่อของพวกนี้นะฮะสี่ชื่อนี้นะฮะ เราเรียกว่าซื้อสุทธิกระบวนการของซื้อสุทธิ ผมก็บอกว่ากระบวนการของซื้อสุทธินะถ้ามันบันทึกบัญชีสินค้าแบบต่อเนื่องนะเราจะใช้ว่าสินค้า นี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองสิ้นงวดเนี่ย เวลาขายคุณก็จะเดบิตด้วยเงินสดหรือลูกหนี้ก็ว่าไปแล้วเครดิตด้วยขายใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นต่อเนื่องเนี่ยมันจะลงสองบัญชี มันจะเดบิตด้วยเงินสด แล้วเครดิตด้วยขายแล้วก็จะเดบิตด้วยต้นทุนขาย แล้วเครดิตด้วยสินค้าเนี่ยคือความต่างกัน จุดที่สามเวลารับคืนแบบสิ้นงวดเวลารับคืนเนี่ยจะเดบิตด้วยรับคืน แล้วเครดิตลูกหนี้หรือเงินสดก็แล้วแต่ แบบ perpetual มันก็จะลงเหมือนกันก็คือเดบิตรับคืน เครดิตลูกหนี้ แล้วก็ต้องลงอีกหนึ่งบัญชีก็คือกับรายการต้นทุนขายก็คือเครดิตต้นทุนขาย เดบิตด้วยสินค้าเนี่ยนะคือความแตกต่างกันระหว่างการลงบัญชีสินค้าแบบสิ้นงวดหรือแบบ ต่อเนื่องมันต่างกันยังไงนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปหรือผลิตสินค้าก็เหมือนกันแค่เพียงธุรกิจซื้อมาขายไปจะลงด้วยคำว่าสินค้าแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจผลิตสินค้ามันจะเรียกว่าวัตถุดิบ หลักการก็ลงเหมือนกันคล้ายๆกันอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีกขอคงอมาให้เลือกนะผมอธิบายแบบคุมเลยแล้วกันนะฮะเป็นแบบนี้ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสอง คนเขียนเขียนโจทย์มาเลยว่าเหมือนข้อสอบเก่าเหมือน ตัวเลขตัวเดียวกันเลยกับข้อสอบที่อยู่ในเล่มของผมเลยนะฮะคนจดโจทย์มาให้ เขาจำได้ถึงขนาดว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันชื่อตัวเดียวกันเลย นะฮะ ในโจทย์ของผมเนี่ยมันก็มีนะฮะมันก็โจทย์เขาบอกว่าซื้อสินทรัพย์สามล้าน ก็ต้องเดบิตสินทรัพย์ สามล้านใช่ไหมฮะซื้อสินทรัพย์สามล้านก็เดบิตสินทรัพย์สามล้าน จ่ายเงินสดหนึ่งล้านก็ต้องเครดิตด้วยเงินสด หนึ่งล้าน ส่วนที่เหลือออกเป็นตั๋วเงินส่วนที่เหลือก็ต้องลงด้านเครดิตเพื่อให้สองข้างมัน balance กันเรียกว่าตั๋วเงินจ่าย เพราะถือเป็นหนี้สินหนี้สินต้องลงด้านเครดิตมันจะลงบัญชีแบบนี้ คราวนี้เขาถามว่า ทุนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรถ้าลงบัญชีแบบนี้เกิดขึ้นนะเขาไม่ได้บอกหรอกนะว่าลงบัญชีแบบนี้เขาบอกโจทย์มาว่าซื้อสินทรัพย์สามล้านจ่ายเงินสดหนึ่งล้านตั๋วเงินสองล้านคุณก็ต้องรู้เองว่าตั๋วเงินที่ว่ามันคือตั๋วเงินจ่าย เพราะตามหลักการบัญชีคู่มันต้อง balance กันระหว่างเดบิตกับเครดิตดังนั้นคุณก็ต้องรู้หลักการบัญชีนี้แล้วคุณค่อยไปดูต่อไปว่า ทุนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คุณก็กรุ๊ปเลยฮะสินทรัพย์กับสินทรัพย์ลบกันสามล้านกับหนึ่งล้านอยู่คนละด้านมันเหลือสองล้าน สองล้านนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงฮะตัวเดบิตสูงกว่าตัวเครดิตสินทรัพย์แปลว่าสินทรัพย์เพิ่ม อันนี้เพิ่ม เพิ่มขึ้นสองล้านส่วนหนี้สินอยู่ด้านเครดิตก็แปลว่าไงฮะ ก็แปลว่ามันมีหนี้สิน เพิ่ม สองล้านเช่นกัน เวลาผมสอนผมก็จะสรุปอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็คือ สินทรัพย์เพิ่ม สองล้าน สรุปอย่างเงี้ยข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ย สินทรัพย์เพิ่มสองล้านหนี้สินเพิ่มสองล้านแต่เขาถามว่าทุนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เวลาคุณจะดูคุณอาจจะต้องเขียนสมการบัญชีมาเป็นตัวช่วยนะฮะ สมการบัญชี เหมือนที่ผมเคยอธิบายนะฮะให้คุณสมมุติสมการขึ้นมาตัวเลขตัวเลขหลักไว้ก่อน สินทรัพย์เท่ากับหนี้สิน บวก